กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการมาโจทาโร่
No,NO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 ...YES!
ใช่เนี่ย no,NO,NO,NO...YES <laughs> โอเค มันจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ไป Thanks guy ขอบคุณนะ
Guys, do me a favor. You look pretty strong. Can you hold my seat for a second so I can get on, please? Got it. Thank you. It's not my bike. I'm not used to it. All right. A little bit big for me.
อ๋อให้จับให้จะได้ขึ้นจักรยานได้ คนปลอมตัวเป็นคนแก่อีกแล้วนะครับ
No, my pants are stuck on the pedal.
ใช่ไหม
Oh, shit. Sorry about that. All right. Well, let me see. Hold on.
แล้วมันก็จะโชว์ทริคเทพๆ
Well, don't let go. Oh, I thought you let go. Sorry.
อย่าปล่อยนะ อย่าปล่อยนะ แล้วก็จะโชว์
Hold on.
เทพตามสเต็ป
Not yet. All right. Well, I don't want to go towards traffic, but
Where do you want to go?
A little bit towards the left. All right. All right.
เอาไงต่อ
All right. Shove me off.
โอเค ปล่อยตัวได้
All right. Go. All right. Thanks.
แล้วก็จะ <laughs> โอเค แพรงแบบนี้เราเห็นบ่อยแล้วนี่ครับ เท่าที่เห็นก็จะเคยเห็นบาสเกตบอลนะ ปลอมตัวเป็นคนแก่นะ แล้วก็ไปเล่น แล้วก็ฟุตบอล อันนี้จักรยาน มียกล้อเฉยเลยคุณลุงไหม <laughs> เอาไม่ได้อีก แม่งขึ้นไปข้างบนอีก ของข้างในผมมันเละแบบนี้ เอาแล้วจะทำยังไง เอานี่ ผู้ชายเสื้อเขียวน่าจะมีประสบการณ์เนี่ย โคตรกวนเลยวันนี้ No,NO,NO,NO...YES ขอแต่งงานเนี่ย แต่มันอยู่ใน subreddit maybe maybe อ่ะ มันจะเป็นยังไงอ่ะ เอาเดี๋ยวยังไงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว อย่าบอกว่ามีเหมือนกันนะ นั่นไง <laughs> เฮ้ย ความรักเป็นเรื่องสวยงามนะครับแบบนี้ แม่ง unexpected มาก โอเค ต่างคนต่างขอกันนะครับแบบนี้ เฮ้ย อบอุ่นหัวใจเนี่ย มีความสุขแบบนี้ได้บุญนะเนี่ย <laughs> มันคือ ตึ๊บ อ๋อสโนว์บอร์ด โอเคแล้วใครทำลู่ไว้ให้วะเนี่ย เฮ้ยแม่งเท่ดีว่ะเฮ้ย เหมือนรายการอะไรรายการหนึ่งเลยว่าจำชื่อไม่ได้ มันไม่เห็น no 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 yes ตรงไหนเลยวะอันนี้มันออกจะ next the thieving level มากกว่านี่ครับ โอเค เยี่ยม แน่นอนนะครับชื่อมัน subreddit นี่ครับ no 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 yes เอาตกเอาดอปั๊บปั๊บปั๊บโอเคทำได้ อันนี้ก็เห็นบ่อยแล้วนะรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่านี่ครับ ดูจากสีหน้าสีตาของเขาสีหน้าสีตากันเลยทีเดียว
Can I film while going down this ramp? Absolutely.
จะถ่ายได้ไหมตอนดูคลิปนี้เอ้ยตอนทำแบบนี้
Ooh.
<laughs> เฮ้ยโอเคเฮ้ยเทพเทพเทพ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เหมือนกับว่าเขาไม่มั่นใจเลยนะครับระหว่างตอนระหว่างอยู่กลางอากาศอะ
Can I film while Absolutely.
เอาดูสิ <laughs> โอเคเก่งเก่งเก่งนะครับเป็นผม แค่ใส่โรลเลอร์เบลดเฉยๆเดินผมก็ล้มแล้วนะครับอย่าบอกว่า
Aí a gente acha que ele morreu.
ผมว่าตุ๊กตา
Só se refrescando na areia.
ไม่สิมือ
Olha, olha.
อุ้งมือสัตว์นะครับไม่ใช่อุ้งมือสิอุ้งเท้า นั่นแหละ ว่าแต่อ๋อ
E aí, beleza?
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
Pulando, né?
เดียว จำชื่อไม่ได้ แต่ไม่ใช่แพ็กมิเลียนนะ <laughs> อ๋อนี่ไง มันนอนกลางวันนะครับ
<laughs> Mato Grosso Game.
<laughs> โอเคโอเคโอเค จระเข้โผล่มาไม่สิเขาเขียนว่าไลออนนะครับ จุกนะครับจุกขั้นเทพ <laughs> ผมเพิ่งเคย เนี่ยศัพท์คำว่าจุกนะครับของแท้ ขั้นเทพนี่จุก what the จุกจึ๊บเรียบร้อย ไม่ได้แดกเนี่ย <laughs> วันนี้ไม่ได้แดก เดี๋ยวแดลิเฟกแดลิเฟกแดลิเฟก โอเค และนี่คือแดลิเฟกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็อย่าปล่อยให้ลูกละสายตาอย่าละสายตาจากลูกนี่ครับ What a save โอ้โห เดี๋ยว ฟุบฟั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 บ อือหือ ฟุกอีกแล้วนะครับแต่ฟุกไม่อย่างเทพฟุกขั้นเทพ <laughs> โอเคแล้วไงพนักงานเดี๋ยว อ้าว กูว่าไม่ได้ไปอ่ะวันนี้ โทษนะครับ นุ่งก็ไปแล้ว ตึง <laughs> นุ่งก็ไปอีกแล้ว ตึง <laughs> You have one job นี่แบบนี้โอ้น่าสงสารนะ นารูโตะ fidget spinner จะว่าไปก็ไม่ได้เล่นนานเลยฮะ อันนี้ก็เป็นอันที่แฟนคลับผมส่งมาให้นานมาแล้วเนี่ยสัก 2-3 ปีก่อนมั้ง โอเค มันจะเป็นนารูโตะวิ่งใช่ไหม เฮ้ย เท่เลย แล้วนารูโตะก็จะวิ่งถอยหลัง <laughs> โอเคเท่เท่เท่ Better Every Loop เฮ้ยไม่ได้ดูอันนี้นานมากเดี๋ยว พอดีไหม ฟวบ แน่นอนเนี่ย โอ้ Wait till the end รอจนมันจบนาทีครึ่งเลยนะ Japanese Commercial นะครับโฆษณาญี่ปุ่นอีกแล้ว ขี้ นกขี้นกเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ไฟนะครับตื่นแล้วไฟ แล้วมันโฆษณาอะไรวะ แม่จ๋าโอ้หนาวแล้วทีนี้ อย่าหลับนะเว้ย ถ้าหลับนายจะตายนะ ตื่น พายุแล้วนี่ครับจังหวะนี้เฮ้ยมันโฆษณาอะไรวะ
いつまで続くんだろうな、こんなこと。
นี่มันจะจบแล้วสินะ กูไม่รู้เหมือนกัน
泣いてんのか。
มึงร้องไห้เหรอ
別に。
ไม่ อะไรวะ แผ่นดินไหว อดทนไว้ มันคือโฆษณาอะไรกันแน่วะเนี่ย เราก็ยังไม่บอกนะครับ Standing strong to get
Syria Roofing Tiles.
โฆษณาหลังคาบ้าน เยี่ยมไป
With your stimulators off, I just want to mark what your tremor is like.
เป็นโรคนะครับ หลังจากกลับมาจากสงครามที่ปากีสถานไม่ใช่ใช่ไหม
Nose, touch my finger.
ใช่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 ปากีสถานนะครับ ต้องได้รับการผ่าตัด โอเค อันนี้เศร้าเศร้าเศร้า ผ่านตะกี้ยังรู้สึกดีอยู่เลยไหม โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับเย้